สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมหลังจากการแถลงนโยบายผ่านเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นโอ้ยก็โดนแซวต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมหลายเรื่องหลายราวกันเลยทีเดียวทั้งเรื่องของนายชวนหลีกภัยนะเนี่ยเป็นถึงนายกรัฐมนตรีเป็นอดีตนะครับทั้งสองสมัยกันเลยทีเดียวแล้วก็เป็นประธานสภาสองสมัยแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้ามันก็ยังไม่วายนะครับท่านผู้ชมตามทวงไม่หยุดยั้งถามทวงอะไรโดยถ้าเกิดเป็นจาพนมนี้ก็จะทวงช้างอยู่ไหนแล้วชวนละจ้าถนนอยู่ไหนนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยชวนหลีกภัยฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยเป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยแก่ก็แก่แล้วแล้วทำไมจ้าเฮ้ยควรจะเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆบ้างนะเนี่ยอย่างที่เสรีพิสุทธิ์เคยแถลงออกมาโดยเพื่อไทยก็ทำการประท้วงวุ่นเว้ยเฮ้ยหลังจากชวนนะท่านโอ้ยเกือบจะอ่านชื่อผิดนะเนี่ยจากชวนเป็นอะไรจ้าเป็นส่วนนะครับท่านผู้ชมโดยชวนกีเศรษฐายงรัฐบาลในอดีตอย่าล้ำเส้นจนติดคุกอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยมีบางช่วงบางตอนครับท่านชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมนักทวงไม่หยุดยั้งถามทวงอะไรทวงเงินหรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยทวงถนนกูอยู่ไหนอะไรประมาณนี้โดยมีการคุยโม้คุยโตคุยโวอวดตามที่มันถนัดหรือเปล่าสำหรับพรรคนี้เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ชาวบ้านหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจโดยชวนส่วนเซครับท่านเรียกเศรษฐานะเนี่ยว่าเป็นเชษฐานะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยเรียกชื่อยังผิดเลยครับท่านกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีกับไอ้ตัวประเภทนี้โดยก็ได้มีการต่างๆนานาจึงขอแนะนำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ไอ้ผมเนี่ยกำลังเลื่อนหาอยู่นะเนี่ยโดยชวนหลีกภัยฟังอยู่มึงอย่ายิ้มอย่างเด็ดขาดได้ทำการอภิปรายต่อด้วยว่าเป็นโอกาสที่ดีที่นายกจะได้ใช้วิจารณญาณทบทวนความเสียใช่ทบทวนนะครับไม่ใช่ทบทวนเมื่อกี้เป็นหลงผิดตามไปชวนแล้วครับท่านทบทวนชดเชยความเสียหายในพื้นที่ที่ถูกเลือกปฏิบัติแล้วก็ตัวมันโวอีกว่าเนี่ยหลังสุดตัวมันเองเนี่ยได้ทำหนังสือบอกกล่าวด้วยวาจาไปยังไอ้ตัวอันไตนะครับหรือว่าไอ้ฮิตเลอะไรประมาณนี้โดยขอให้ทำถนนสายหนึ่งในภาคใต้และตัวไอ้ตัวอันไตเนี่ยก็ได้หาเสียงอ่อนและท่านก็ได้หาเสียงในจังหวัดภูเก็ตว่าจะทำถนนอย่างงู้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็จบไปก่อนดีกว่าครับท่านถามทำไมล่ะจ๊ะอาปากแล้วก็เมื่อยออกเจออันนี้โดยเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ลุกขึ้นชี้แจงนะเนี่ยปราบชวน จากมีดโกนอะไรวะอาบน้ำผึ้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ชวนหลีกภัยมึงต้องไปเปลี่ยนไอ้นั้นก่อนแล้วไม่ใช่เปลี่ยนลูกบิดถามเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนมีดโกนนะครับท่านผู้ชมเพราะมันดูจะขึ้นสนิมมากขึ้นทุกทีแล้วครับท่านโดยชวนหลีกภัยฟังทางนี้ต่อแม้จะมาจากการเป็นนักธุรกิจอะไรประมาณนี้นะเนี่ยหลังจากเศรษฐายุคโตไอชวนครับท่านแต่รู้ปัญหาประเทศดีก็หลั่งไหลกันมาไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยชวนหลีกภัยว่าเฮ้ยตื่นได้แล้วหรือไม่นั้นยังไม่มีในข่าวนะเนี่ยแต่ดูเหมือนว่าท่านจะสับสนเหลือเกินกันเลยทีเดียวเนี่ยผมชื่อเศรษฐาเว้ยเฮ้ยไม่ใช่ชื่อเศรษฐาจำไว้หอกไม่ใช่ ไอ้หอกยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็เล่นอิดบีช่างกับมันไปก่อนครับท่านเฮ้ยชวนมึงแก่แล้วนะเนี่ยแล้วยังไงต่อจ้าเลิกเล่นการเมืองได้แล้วนะเนี่ยตามที่เสรีพิสุทธิ์บอกเนี่ยถามทำไมเป็นห่วงนะครับท่านผู้ชมถามเป็นห่วงมันเรื่องอะไรเรื่องที่มันแก่นะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั่นก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านก็ปีเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั่นก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้นโยบายแปรผันผันแปรไม่หยุดยั้งหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจจนตอนนี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากครม.เศรษฐานะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนประกาศการจ่ายเงินเดือนข้าราชการออกเป็น2เดือนออกเป็นเดือนละ2รอบเริ่มมกราปี67นี้โดยจะจ่ายทีละครึ่งเดือนนะครับท่านผู้ชมก็มีการติดติงติดท้วงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวบ้างก็เห็นด้วยนะเนี่ยบ้างก็ไม่เห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมลั่นว่าควรจะถามบุคคลที่ควรจะได้รับเงินอะไรประมาณนี้ก่อนครับท่านก็ออกมาเรื่อยๆไม่หยุดยั้งแต่วันนี้ขาดไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมทีเด็ดทีดังกันเลยทีเดียวหลังจากที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ได้ลาออกจากการเป็นสสนั้นนายสิจ้าณภูเก็ตนะครับท่านหรือว่าศิระวิ่งทะลุเมนทะลุม็อบกันเลยทีเดียวก็ได้ทำการเอาปี๊บมานั้นเนี่ยแล้วก็ได้ทำการจุดประทัดนะครับท่านผู้ชมเฉลิมฉลองใหญ่โตกันเลยทีเดียวปุ่มไหนจ้าเอ้ยปุ่มที่ว่านั้นเนี่ยเสรีพิสุทธิ์ออกจากการเป็นสสไปแล้วแม้ตัวนายศิระจะไม่ได้บอกออกมาว่าเป็นชื่อใครแต่ตอนนี้ครับท่านศิระฟังอยู่ไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้างเว้ยเฮ้ยโดยศาลจำคุกคดีหมิ่นเสรีพิสุทธิ์ครับท่านศิระอ่วมอรไทยนั่นเนี่ยโดนจำคุก8เดือนไม่มีการรอลงอาญาคดีหมิ่นเสรีพิสุทธิ์สร้างท่าเรือลุกแม่น้ำอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ก็เป็นคดีกระกระซังมาตั้งแต่ปี64ครับท่านส่วนการลงโทษนั้นศาลขอตัดสินจำคุกนายสิจ้าเว้ยเฮ้ยไม่ใช่นายศิระนั้นเนี่ยจำคุก1ปีแต่ลดโทษให้1ใน3เหลือ8เดือนโดยให้เหตุผลว่านายศิระเนี่ยไม่มี ให้ความร่วมมือเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดีอยู่บ้างนะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันช่างต่างจากหมอเหรียญทองถามทำไมเหรอจ๊ะตอนหมอเหรียญทองนั่นเนี่ยโดนศาลสั่งคุกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมปมที่ไปมีเรื่องคารากระสังกับศิระนี้ศาลยกเหตุผลไว้เฮ้ยเนื่องจากหมอเหรียญทองเคยมีความดีความชอบอะไรประมาณนี้เลยรอลงอาญา2ปีแล้วทำไมศิระของผมไม่มีความดีความชอบโอ้ยเสียงหายเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านตอนนี้เงียบเหงาอรไทยนะครับท่านผู้ชมอ่วมยับพังคาบ้านกันเลยทีเดียวศิระครับท่านทะลุคุกกันเลยทีเดียว8เดือนไม่มีการรอลงอาญาหมิ่นเสรีพิสุทธิ์อะไรประมาณนี้เฮ้ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นะเนี่ยผมยังไม่ได้อัปเดตว่าเฮ้ยว่าสิจานเนี่ยตอนนี้เดินหน้าเข้าหลังไปแล้วหรือว่าจะมีการอุทธรณ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับฎีกาหรือไม่ไม่อาจบอกได้ถามทำไมจ้าลืมดูครับท่านก่อนจะเอามาแถลงข่าวนั้นเนี่ยว่าเป็นศาลชั้นไหนก็ไม่อาจบอกได้ ก็หลังจากโดนเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมทำจนหลุดสสไปนั้นก็โดนเรียกคืนเครื่องราชนะครับทุกชั้นตากันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครับท่านติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ข้ามผ่านข่าวนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมหลายเรื่องหลายราวมากมายก่ายกองครับท่านส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเว้ยเฮ้ย สะอึกเลยนะครับท่านผู้ชมพูดชื่อศิระเมื่อกี้ 4-5 ทีเสียงแทบหายกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้วิโรจน์ลักขณาอดิศรนะครับท่านผู้ชม ก็ได้ปรากฏการณ์ทั้งชื่นชมแล้วก็ทั้งทัวร์ลงไม่หยุดหย่อนถามปมไหนจ้าปมที่ไม่มีพี่ชายสันดานแบบนี้สภาและอุก้าวไกลเพื่อไทยโต้กันเดือดไม่หยุดหย่อนวิโรจน์ลักขณาอดิศร <coughs> ลั่นเดือดครับท่านไม่มีพี่ชายสันดานแบบนี้อะไรประมาณนี้โอ้ยก็โดนชาวเน็ตท้วงติงนะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าเนี่ยเห็นด้วยวิโรจน์พูดดีสุดๆเลยและอีกบ้างเนี่ยจ้าอีกบ้างนึงก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยสันดานแบบนี้เนี่ยไปร่ำเรียนมาจากไหนทางบ้านเป็นมาแบบนี้ได้อย่างไรอะไรประมาณนี้ไอ้นี่ไม่ได้พูดเองนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โอ้ยได้เปิดไปเจอสาวกสลิมลอดช่องนะครับท่านผู้ชมหลายคนกันเลยทีเดียวบอกเนี่ยบ้านเขาเลี้ยงดูมาแบบไหนอะไรประมาณนี้โอ้ย เข้าไปอ่านคอมเมนต์ก็เดือดนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยมันเป็นสไตล์ครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปครับท่านส่วนตอนนี้เฮกันตามกันหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจหลังจากที่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนี้รู้สึกว่าศาลจะ รอดหมดนะครับท่านผู้ชมปมที่ว่ามีการยื่นเรื่องให้ยุบก้าวไกลยุบพรรคประชาชาติแล้วก็ยุบพรรคอะไรอีกพรรคหนึ่งแล้วไม่อาจบอกได้โดยตอนนี้วันนอรอดคดีล้มล้างอะไรสักอย่างหนึ่งหลังศาลรัฐธรรมนูญตีตกคำร้องแล้วก็ปมไหนปมขวางชื่อโหวตพิธาซ้ำรอบ2นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่ออกมาเรื่อยๆไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากครม.เศรษฐานะครับท่านผู้ชมได้มีมติออกมาครับท่านแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการเป็น2รอบ ก็ตำรวจกับครูเนี่ยก็ออกมาไม่เห็นด้วยนะเนี่ยลั่นเกาไม่ถูกที่คันเรื่องนี้ก็เป็นนโยบายที่ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะมีอะไรออกมาอีกมากมายก่ายกองหรือไม่นั้นไม่อาจบอกได้แต่ที่แน่ๆอันนี้บอกได้เลยนะครับท่านผู้ชมอร่อยครับท่านมันทุกหยดสดทุกวันทุเรียนทอดเกรดเอครับท่าน100 กรัม180 บาทเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนโดยขนาดบรรจุ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีนะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อกันเข้ามาได้ทุเรียนทอดปลาหมึกบดปลาหมึกทุบนะครับท่านผู้ชมทุเรียนไปพูดซ้ำ ก็มีทุกอย่างครับท่านยกเว้นของที่ยังไม่มีอย่างเดียวที่ยังไม่ผลิตวิบวับ Nut View โนสลิมคือเสื้อนะครับตัว400 บาทพร้อมส่งก็ขอขอบพระคุณมาอย่าง ไม่หยุดยั้งครับท่านเกือบจะไปเข้าเวรมานะแล้วนะครับท่านผู้ชมประชาชนก็แห่ถามนะเนี่ยวันนี้ไม่มีการขอบคุณมานะที่นี้แล้วเหรอนายมานะหายไปไหนบอกไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มานะอาจจะไปอยู่คู่กับศิระทะลุเมนหรือเปล่านั้นก็ช่างมันไปก่อนครับท่านมากมายหลายเรื่องหลายราวครับท่านแล้วมึงทำอะไรอยู่ตอนนี้ว้าวหมออ้ำอีลาวัฒน์โผล่เข้ามานะครับท่านผู้ชมโดยเก่งจริงๆครับปรบมือให้เลยประเทศเราต้องการฝ่ายค้านในสภาแบบนี้แหละสะใจได้กระแสสุดๆไปเลยครับขอให้เป็นฝ่ายค้านที่ดูแลประโยชน์ต่อชาติตลอดปีตลอดไปทุกสมัยเลยอะไรประมาณนี้ ก็ได้มีการแปะคำพูดอะไรว่าเนี่ยจากสสเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมปะทะกับก้าวไกลครับท่านสสพัฒนาอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยผมให้เกียรติน้องๆนะอยากให้วิโรจน์ถอนคำพูดวิโรจน์ก็ตอบกลับไม่หยุดยั้งครับท่านเรียกผมน้องไม่ได้อะไรประมาณนี้ผมไม่เคยมีพี่ชายสันดานแบบนี้นะครับท่านผู้ชมหมออ้ำเขียนระบุต่อนะเนี่ยเยี่ยมจริงๆไม่มีใครสันดานดีเท่าพวกคุณแล้วนับถือสุดๆขอให้เป็น แล้วก็ขอจะคอยเป็นด้อมคอยกรี๊ดคอยกดไลค์ให้กำลังใจฝ่ายค้านตลอดชีพต่อไปนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ไม่รู้จะแหลงพื้นนะเนี่ยโดยถ้าเกิดผมอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยผมจะต้องเดินไปห้ามแล้วถามห้ามอะไรห้ามอย่าว่ากันแบบนี้ได้ไหมสันติไม่ตีกันได้ไหมแล้วทำไมมึงไม่ไปไม่ได้เป็นสสนะครับท่านผู้ชมเข้าสภาไม่ได้ครับท่านเดี๋ยวยามไล่ แล้วก็ถ้าเกิดไปเจอชวนหลีกภัยนี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้มติครม.13 กันยานะครับท่านผู้ชมไม่ใช่กย15ทากันยุงแต่อย่างใดได้มีการเคาะอะไรกันอีกว่าเนี่ยลดค่าไฟจาก4บาท45สตางค์เหลือ4บาท10สตางค์เริ่มรอบบินกันยายนนี้ครับท่านก็คือเดือนนี้นะเนี่ยลดราคาน้ำมันดีเซลเหลือต่ำกว่า30บาทต่อลิตรเฮ้ยหลังจากที่ผมได้ไปสอดแนมนะเนี่ยตามที่ปั๊มเอสโซนะครับท่านผู้ชมถามทำไมมึงต้องไปปั๊มเอสโซด้วยวันเนี่ยก็เพราะว่าเอสโซตอนนี้เริ่มจะเปลี่ยนเป็นบางจากแล้วนะครับท่านผู้ชมปิดฉาก129ปีอะไรทำนองนี้มันขึ้นเว้ยเฮ้ยถามมันขึ้นว่าอะไรเฮ้ยถ้าจำไม่ผิดนี้ตอนนี้ดีเซลอยู่ที่ลิตรละประมาณ40บาทนะครับท่านผู้ชมแต่เราก็ลืมดูซะด้วยใช่ลืมดูไม่ใช่ลืมด้วยลืมดูซะด้วยสิว่าเป็น B7 หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองครับท่านเริ่ม20กันยายนนี้น้ำมันดีเซลเหลือต่ำกว่า30บาทต่อลิตรเปลี่ยนระบบการจ่ายเงินเดือนราชการที่ตอนนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินนะครับติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยจาก ปกติจ่ายทีเดียวจบอันนี้เปลี่ยนเป็นจ่ายเดือนละ2รอบนะครับท่านเริ่ม1 มกราคม 67อะไรประมาณนี้โอ้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าสถานการณ์นั้นจะยุ่งเหยิงหรือไม่ถามทำไมจ้าคนออกมาค้านมากมายก่ายกองนะเนี่ยบ้างก็บอกว่าเนี่ยแบบนี้มันจะดีเหรอแล้วอีกบ้างนึงล่ะจ้าอีกบ้างนึงก็บอกว่าโอ้ยอันนี้ดีมากนะเนี่ยถามดียังไงเนี่ยมึงแบ่งเป็น2ก้อนเลยนะเนี่ยก็เพราะว่าจะได้บริหารการเงินได้นะครับท่านผู้ชมส่วนตัวผมมีความคิดเห็นอย่างไรไหมจ้าไม่มีนะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ผมไม่ได้รับเงินจากส่วนนี้ครับท่านรับเงินจาก Google นะครับท่านผู้ชมไม่ได้เกี่ยวกันก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากอะไรวะจากข่าวโอ้ยเปลี่ยนใจไม่ใช่เปลี่ยนคำพูดไม่ค่อยทันนะครับท่าน ก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วตอนนี้ส่วนอะไรกันอีกวะเนี่ยอ๋อก็เป็นเรื่องของวิโรจน์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เล็กน้อยถึงปานกลางใช้ถ้อยคำไม่ค่อยเหมาะสมอะไรประมาณนี้ถามมาจากใครจ๊ะ ถ้าจำไม่ผิดนี้รู้สึกว่าเจอข่าวของอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่นะครับท่านผู้ชมโดยมีอะไรเกิดขึ้นจ๊ะโอ้กำลังจะพูดแล้วเนี่ยเมื่อกี้หายไปเลยนะครับท่านผู้ชมโดยปิยบุตรแสงกนกกุลครับท่านตรวจการบ้านนั้นเนี่ยก้าวไกลแล้วก็ชม5สสอภิปรายดีแล้วก็ติงนั้นเนี่ยมีการแซะมากเกินไปปิยบุตรตรวจการบ้านสสก้าวไกลอภิปรายใช่อภิปรายแถลงนโยบายทำไมชีวิตกูรวนแบบนี้ว่าวันนี้โดยอภิปรายนโยบายรัฐบาลชม5สสอภิปรายดีแนะเลิกแซะหามุกมาฟาดให้ปังชี้ถ้าเนื้อหาดีก็ปังได้ติงให้เลิกการอ่านโพยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่จับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วมีอะไรจะคอมเมนต์ไหมบอกยังไม่มีถามทำไมไม่มีโอ้ยไม่มีเวลานะครับท่านผู้ชม แค่นี้ก็เหนื่อยพอแรงแล้วครับท่าน ก็ต้องจับตามองต่อไปนะเนี่ยส่วนอันนี้มาขยายเรื่องสิจ้าทะลุเมนกันก่อนนะครับท่านโดยศาลให้การว่าเนี่ยพฤติกรรมในการกระทำของจำเลยหรือว่านายศิระนี้จึงเชื่อว่าเป็นกรณีที่จำเลยได้ไปให้สัมภาษณ์แสดงความคิดเห็นต่อสื่อมวลชนทั้งหลายแหล่ไม่ได้เป็นไปด้วยความสุจริตหรือว่าชอบด้วยกฎหมายถ้อยคำที่จำเลยให้สัมภาษณ์ใส่โจทย์ซึ่งก็คือเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมในคดีนี้ก็เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนเข้าใจว่าโจทย์หรือเสรีพิสุทธิ์เนี่ยละเมิดกฎหมายด้วยการใช้อำนาจอิทธิพลอะไรวะเนี่ยก่อสร้างท่าเทียบเรือที่บ้านพักอะไรประมาณนี้ ระบุว่าโจทย์ลุกล้ำต่างๆนานานั้นเนี่ย ก็บอกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนการลดโทษนั้นศาลตัดสินจำคุก1ปีลดโทษให้1ใน3เหลือ8เดือนโดยให้เหตุผลว่านายศิระให้ความร่วมมือเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดีอยู่บ้างนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมถ้อยคำที่มันหายไปนั่นเนี่ยศิระเนี่ย มีคุณประโยชน์อะไรต่อชาติบ้านเมืองศาลจึงจะลดให้ทำไมไม่มีประโยคนี้ถามทำไมมึงต้องถามไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนึกไปแล้วก็ขำนะครับท่านตอนหมอเหรียญทองนั้นเนี่ยโดนศิระไปแจ้งความอะไรสักอย่างหนึ่งหมิ่นไม่หมิ่นอะไรประมาณนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าเฮ้ยศาลก็ได้บอกนะเนี่ยเนื่องจากยังมีคุณงามความดีอยู่บ้างอะไรประมาณนี้เลยตัดสินจำคุกไม่ทราบว่าคดีอะไรแล้วว่า5ปีรอลงอาญา2ปีนะครับท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าศิระได้ประกันตัวหรือจะไปสุดขั้นไหนนะก็ let it be ช่างมันไปก่อนครับท่าน ติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้มาอัปเดตข่าวกันต่อครับท่านโดยสิริกัญญานั้นเนี่ยฟันธงไว้เฮ้ยข้าราชการเงินไม่พอใช้แน่หากแบ่งจ่ายเป็น2รอบจี้ให้เร่งทบทวนแล้วก็เช็คเสียงก่อนซาวเสียงก่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากพรรคก้าวไกลครับท่านส่วนตอนนี้มีอะไรกันอีกไหมวะอ๋อไม่ใช่ผมต้องถามนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมต้องอ่านครับท่านโดยก็อย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนะเนี่ย ต่างๆนานาถามทำไมมึงสะอึกสะอักแบบนี้เดี๋ยวครับท่านเครื่องมันสะดุดนะครับท่านผู้ชมอ้าวมาแล้วจ้าตอนนี้หลังจากที่ได้ลั่นไปแล้วนะเนี่ยครูตำรวจไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เปลี่ยนเงินเป็นจ่าย2รอบอะไรประมาณนี้ส่วนตอนนี้ต่อคิวมาติดๆครับท่านดีเซลจะลดนะเนี่ยเหลือต่ำกว่า30บาทต่อลิตรอะไรประมาณนี้ก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้เบนซินมีสิทธิ์ไหมคะไม่แน่ใจเหมือนกันเบนซินคิวต่อไปเว้ยเฮ้ยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งอยู่พรรคของไอโบเสกสกลนักร้องเสียงไม่ดี ทรคุณแล้วก็จ่อคุมค่าการตลาดไม่ให้เกิน2บาทตึงราคาก๊าซถุงต้มอะไรประมาณนี้โดยหลังจากเป่านกหวีดมาชั่วนาตาปีนายพีรพันธ์ครับท่านหลังจากได้ร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยแจ้งข่าวดีครม.เบนซินจ่อคุมค่าการตลาดไม่ให้เกิน2บาทต่อลิตรปรับลดเบนซินให้กลุ่มเปราะบาง เอ้ยแล้วกูเปราะบางไหมวะเนี่ยไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้นะเนี่ยเปราะบางมากเลยอ่อนไหวถามทำไมไม่รู้เหมือนกันครับท่านโดยกลุ่มเปราะบางฟังทางนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยหรือเปล่าปรับลดเบนซินให้กลุ่มเปราะบางใช้ประกอบอาชีพตึงราคาก๊าซหุงต้มถัง15กิโลเหลือ423บาทนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เท่าไหร่วะเนี่ยไม่แน่ใจแล้วนะครับท่านโดยนั้นเนี่ยผมได้หุ้นกับแม่ผมถามมีเรื่องอะไรหุ้นซื้อแก๊สนะครับท่านผู้ชมเนี่ยแม่จ๋าเอาเงินไปซื้อแก๊สได้เลยแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมเอามาเล่าขั้นเวลาเท่านั้นเองครับท่านส่วนตอนนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหายไปไหนยังไม่ได้มีการแจ้งแถลงเรียนไขออกมานะครับท่านผู้ชมอ๋อใช่มีการแจ้งแถลงเรียนไขออกมานะเนี่ยโดยคดีของนายศิระทะลุเมนนะครับท่านผู้ชมหลังจากโดนข้อหาหมิ่นเสรีพิสุทธิ์นี้ป้าเสรีก็เอาสำนวนหรือว่าคำตัดสินของศาลนั้นมา เรียบเรียงแถลงไขนะครับท่านผู้ชมในเพจของเสรีพิสุทธิ์เองครับท่านเรื่องนี้ก็อ่วมอรไทยหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่รายต่อไปที่ก็คือบุ้งทะลุวังนะครับท่านที่ตอนนี้เสรีพิสุทธิ์ได้ทำการยื่นฟ้องอะไรประมาณนี้ลั่นว่าเนี่ยมีการอาฆาตอย่างนั้นมีการใส่ความอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปครับท่านส่วนตอนนี้นายเสรีวงษ์มณฑานะครับท่านผู้ชมหลังจากอกหักรักคุดกันเลยทีเดียววอนนั้นเนี่ยประชาชนชาวสลิ่มเราต้องช่วยกันนะคะเฮ้ยช่วยอะไรจ้าเสรีช่วยกันไปฉีดวัคซีนที่มึงทำแบบนี้หรือไม่บอกไม่ใช่ว่ะช่วยกันไปเลือกประยุทธ์นั้นเนี่ยชาวสลิ่มต้องสมัครสมานสามัคคีไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะกลับมาสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าเสรียอมกลืนเลือดแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่าน นายเสรีวงษ์มณฑาว่าเฮ้ยเรียกร้องนะเนี่ยอย่าให้กระแสชนะข้อมูลและเหตุผลไว้ตายแล้วนะเนี่ยอันนี้น่าจะหมายถึงการเลือกตั้งซ่อมระยองนะครับหรือเปล่านะก็น่าจะใช่แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าคาบ้านนะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์ก็ยังคงเหนียวแน่นในการเลือกตั้งอย่างไรให้ไม่ค่อยชนะโอ้ก็อยู่กันได้เลยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยใช่นึกแล้วเว้ยเฮ้ยว่าทำไมพรรคประชาธิปัตย์มันถึงต่ำเตี้ยเลี่ยดินวะเนี่ยโอ้ยก็ดูไอ้อดีตนายกนะครับท่านผู้ชม2สมัยกันเลยทีเดียวอดีตประธานสภาก็2สมัยเนี่ยวันๆมันทำอะไรบ้างวะเนี่ยนอกจากไปทวงถนนกูอยู่ไหนขอบคุณประยุทธ์อย่างสุดตีนก็เลยทีเดียวนะเว้ยเฮ้ยตู่มึงฟังก่อนเนี่ยกูนายกชวนนะเว้ยไม่ใช่มันยังไม่มีนะครับท่านเนี่ยดีมากเลยนะเนี่ยไอ้ตู่อันไตอุตส่าห์ให้งบมาเนี่ยไม่เหมือนสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์โดนเมินไว้เฮ้ยชัชชาติสิทธิพันธ์อะไรประมาณนี้รัฐมนตรีคมนาคมก็โดนสั่งควบคุมจากกระทรวงพาณิชย์นะเนี่ยรัฐมนตรีพาณิชย์มาคุมรัฐมนตรีคมนาคมนะครับท่านผู้ชมกูว่ามานั่งงงกับพ่ออยู่ประมาณ2ชั่วโมง50วินาที พ่อจ๋าถามมีอะไรจ้าลูกโอ้ยคนประเภทนี้มันเป็นนายกได้อย่างไรวะเนี่ยอะไรประมาณนี้พ่อผมก็ไม่ตอบนะเนี่ยพ่อผมก็ no comment แล้วมึงจะทำอย่างไรต่อไปก็ต้อง no comment ตามพ่อไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าอวสานไปเป็นที่เรียบร้อยหรือไม่สำหรับประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็น่าจะก้าวไข่ใช่ใกล้เข้าความจริงขึ้นมาทุกทีนะครับท่านผู้ชมของการใกล้จะสูญพันธุ์ส่วนตอนนี้เหลืองแดงนี้ก็ตีกันอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเราก็อยากจะให้สันติไมตรีกันไว้โดยการมาซื้อลูกหยีนะครับท่านผู้ชมก็จะอร่อยอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวครับท่านจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม